ต้องเสร็จหรอกรอเสร็จพร้อมน้อง <laughs> ครับนี่ก็ได้ไปกี่ซีนแล้ว <laughs> วันนี้มาสไตล์ฮาวๆครับมาสไตล์ฮาวๆครับเดี๋ยวสักพักก็จะเป็นการถ่ายครับตอนนี้กำลังเซตกล้องกันอยู่ครับเดี๋ยวช่วงถ่ายเพราะอาจจะไม่ไม่ได้แพนให้เห็นนะครับอันนี้คือเป็นช่วงกำลังเซตกล้องอยู่ เดี๋ยวถ้าเริ่มถ่ายเดี๋ยวพ่อก็จะแพนกล้องออกไปนะครับเป็นลิขสิทธิ์ทางบริษัท ครับ อ่าแคปพี่น้องแคปให้พ่อหน่อยแคปไปหน่อยแคปให้หน่อย ตอนนี้ตาพี่กำลังทำงาน แคปครับแคปแคปครับ
เดียวคะคุณเดียว อะไรนะ น้องขาสั้น
ท็อปบอกบอกบอกรักพี่น้องท็อปบอกรักพี่น้องก่อนลูกบอกรักพี่น้องก่อน อ่าแคปพี่น้องแคปเลยแคป <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์พ่อไปอีกครับฝากกดไลค์กดแชร์พ่อไปอีก โอ้ย อ่าอยู่ ก็เลยทานนิดนึง เดี๋ยวต้องต้องต้องปรับต้องปรับยายนุชนะเมื่อคืนยายนุชก็ไม่มา ยายบุ๋มก็ไม่มา หลายๆบ้านไม่มาเมื่อคืนนี้ว่าสิโทรไปสมัครเป็นตลกเจ้าพ่อพ่อศิลาพ่ออ๋อต้องมาเล่นให้พ่อเบิ่งเด้อลูกนด ว่าพ่อสิได้หัวบ่ อันนี้พ่อปวดหัว โดนเลยล่ะ แพงสีหล่อเหมือนพ่อเลยค่ะพ่อเออก็สิได้พ่ออยู่ล่ะครับ พอเสียมใส่ นาราไปต่อไหมคะนาราไปต่อไหมคะหมายหมายถึงต่อต่อไหนครับ ต่องาน
กินเลยนะกินเยอะๆจะได้เต้นแล้วจะได้จุกๆ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าจุกแล้วเต้นไม่ออกนะ <laughs>